ครับตอนนี้ข้าวสุกแล้วนะครับเราจะสวยข้าวครับผม นี่ เรียกภาษาบ้านผมนะครับนี่คือกระโบมครับกระโบม ทำด้วยไม้แผ่นเดียวนะครับผมนี่ คือกระโบมตัวนี้เนี่ยคือผมมาจากบ้านผมเกิดมาผมก็เห็นเลย พ่อว่าทำตั้งแต่มาอยู่กับแม่ใหม่ๆเนาะ นี่ มันทนมากเลยครับเพราะเป็นไม้แผ่นเดียว คือตัว เขาเอาไป ขายนะครับขายก็คนที่เขามาซื้อของเก่า ขายก็ไม่แพงครับเขามาซื้อเอา กับชาวบ้านเนี่ยอันละไม่กี่กี่บาทนะครับผม เนี่ยเขาไปขายดูโห เนาะ นี่สวยข้าวครับสวยข้าว อ่ะมาดูใกล้ๆหน่อย การสวยข้าวทำยังไงเนาะ เอฟ ซี นี่อยู่ข้างหน้านี่แหละ เดี๋ยวข้างหน้าเจ้าปู รถหนังขายยา แล้วก็สำหรับสัมภาระที่ท่านเห็นในขณะนี้นั่นก็คือเราไปเที่ยวมา ก็ยังล้างเก็บนะครับยังไม่ได้เก็บนะครับยังไม่ได้เก็บ นี่ฮะ เอาแบบธรรมชาตินี่แหละครับไม่มีการตัดต่อ นี่คือกุศโลบายคือมาช่วยข้าวเนี่ยก็คือนี่มันจะมีอะไร นะครับหรือมีหินมีอะไรนะครับ ก็ใช้ไม้นี่เขี่ยไม้กระด้ามนะครับเขี่ยเขี่ย เนาะหรือก็ทำให้มัน เย็นลงมานิดนึงนะครับไม่ให้เย็นจนนั่นเลยแต่ผมเห็นฝั่งสปป.ลาว นะเขาจะใช้พัดนะครับมือหนึ่งก็คนข้าวมือหนึ่งก็ใช้วีพัด อันนี้แล้วแต่ พื้นที่นะครับนี่ ส่วนพวกเราก็คลี่ๆออกแค่นี้ก็พอนะครับนี่ จ่ายออก กินกับต้มปลานะวันนี้ มาแล้วพวกเรามาใช้ชีวิต อยู่ที่บ้าน นะครับปกติแล้วทีนี้
ใช้วิถีชาวบ้านเหมือนเดิม
ไม่ได้หรูหราเนาะพวกเราก็ทำกินเอง นะครับใช้ชีวิตแบบนี้แหละครับ เอฟ ซี กระติบข้าวครับ ใส่เข้าไปกินได้ทั้งวันครับข้าวนี่ ร้อนๆ กินกับข้าวก็กินซะหน่อย <laughs> หนึ่งสุกแล้ว ครับโอเคแล้วก็เอากระบุมไปล้างไปเก็บไว้ มีไม้แผ่นเดียว เก็บก่อนครับผม ครับขั้นตอนต่อไปนะครับ หลังจากแม่ครู สับปงสับปลาเรียบร้อยนะครับผม ไม่ใช่สับเพสับปลานะ สับปลาเป็นชิ้นนะครับผม แม่ก็ไปล้างเอาเครื่องปรุงผักกระยงกระแยง
แป๊บหนึ่ง
นี่ อันนี้คือ
ใจ
หมกขี้ปลา
มาไม่ไม่ไม่ใช่ไส้ปลา
ไส้ปลา <laughs> เดี๋ยวก็ผิดอีก
ไม่สวย
นี่
เนี่ยเนี่ย
นี่นี่
แล้วเราก็จะปรุง เอฟซี
ไส้ปลามันปลานั่นแหละครับผม
ไม่เป็นไรเราก็พูดให้มันน่ารักให้ดู
อืม
ผงนัวนะคะ เอฟ ซี
อืมใส่หลายแซ่บหลายใส่หน่อยแซ่บหน่อย
ใส่ปลาแดกก่อนเด้อมันเด้อใส่ปลาแดกก่อนเด้อมัน
เนาะ ใส่ปลาแดกด้วยบ่
ใส่ปลาแดกด้วยอ้าวไม่ใส่ปลาแดกมันก็ไม่แซ่บสิคะ
อืมเอา ผักอีตูใส่ไปแล้ว
ทุกอย่างครบหมดค่ะเดี๋ยวใส่ปลาแดกนะคะ
อืมใส่ปลาแดก
โอ้ทำไมหนอนเยอะจังเดี๋ยวก่อนนะ
อืม ปิดไม่สนิทแล้วนี่เขาใช้แล้วก็ปิดไม่สนิท
เหมือนกันเพราะว่าเขาเขาใช้ เราไม่รู้
ถ้าเราใช้นี่มันไม่เป็นไรของแม่บ้านเขาเอามาใช้เนาะ
เออ แม่บ้านมันเขาใช้เขาจะไม่ปิด
หมดนี้ก็โอเคแล้ว
อืม คือเขาไม่ปิดไม่สนิทเรา
นี่ใส่ปลาแดกใส่ปลาแดก อืม ตอนนี้แม่ครูกำลังปรุง เราจะหมกหม้อนะครับหมกหม้อหมกขี้ปลา
แซ่บ
ใส่ปลาแดกด้วย
อีกนิดนึง จะกลมกล่อม ไปมาลูก
มูมูก็ทำหน้าที่ของมูมู
หนูเขาทำหน้าที่ไป
โน่นมูมูอยู่ข้างนอกนะครับผม
ลูกค้ามาเขาจะวิ่งมาทักทายก่อน
นอนอยู่โน่นอยู่ริมสระครับ เขาจะไม่ห่างผมเลยเนาะตั้งแต่ผมกลับมาเนี่ย
ดีใจ
อืม
โอเคค่ะ
อ่าต้มปลาใช่ไหมทีนี้
อันนี้เราแค่คลุกๆเข้าไปก็โอเคจบ
นี่ปลาสับเรียบร้อยครับผม
ไปดูกันนะ
ใส่หม้อ มาน้ำเดือดเลยพุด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 เลย <coughs> ใส่เครื่องปรุงก่อนใส่ข่าใส่ตะไคร้ ใส่พริกเนาะ
ใช่พอได้ชุ่มฉ่ำหัวใจ
อ่า นี่คือเครื่องเทศ หรือสมุนไพร เนาะ
สมุนไพร
ซึ่งเราจะ ได้เปรียบนะครับหลายๆประเทศ
แซ่บหลาย
เป็น เป็นยาด้วยครับเป็นยาด้วยตรงนี้
มะขามเปียก
มะขามเปียกก็ ปีนี้จะเก็บเอาไว้เก็บไม่รู้ว่าจะเก็บวิธีไหนนะครับเก็บมะขามเปียกเรามีตั้งสามต้นสี่ต้น เนาะเก็บไว้มันก็ดำ
ไม่ให้ถูกไอ้ลมไงแต่เราไปเปิดไม่ได้นะเราต้องทำถุงเล็กๆไว้
อืม อืมมัดเอาไว้ใช่ไหม ลองดูปีนี้ลองดูเราจะเก็บนะครับ
เพราะว่าเราก็แบ่งให้ลูกๆอะไรกินด้วยเรามีลูกเยอะ
อืม แล้วก็เราจะไม่
โอเคนะคะแป๊บนึงค่ะ ให้ลูกหลาน
กินหมดนะครับเราเอาไว้ให้กระรอก
ให้กระรอกให้นกอะไรกินด้วยแบ่งกันนะ
กระรอกกระแตกินด้วย น้ำเดือดแล้วขอให้นี่หน่อย
แบ่งกันแบ่งปันกัน นกกระรอกอะไรกินกัน ต้องชิมก่อนนะคะรสชาติเป็นยังไงใส่เกลือสัก
เดี๋ยวค่อยเอาปลาใส่ใช่ไหมปรุงก่อนใช่ไหม
ได้ต้องปรุงก่อนค่ะต้องปรุงก็คาว
อืม
เราเน้นเกลือ ใส่นิดหน่อยน้ำปลา ชิมหน่อย เพราะว่าเราทุกอย่างจะต้องเสร็จสิ้น
อีกสักหน่อยก็เอาปลาใส่อ่าขั้นตอนต่อไปก็คือต้องเอาปลาใส่นะครับปลาปลา นี่ น้ำเดือดๆครับมันถึงจะไม่คาว
แซ่บ
ต้องรอให้สุก โน่นหมกขี้ปลา ใส่หม้อเรียบร้อยเนาะ
อ่า
หม้อเราก็สไตล์วินเทจนะครับใช้การใช้มานาน
ใช่ใช่ ของแท้แน่นอน <laughs> ดูว่าอร่อยไม่อร่อยดูที่ หม้อจ้า
แต่ตูดมันไม่รั่วก็โอเค นะครับก็สะอาดนะครับผม อ่ะรอให้สุกก่อน
โอเคเรียบร้อยค่ะรอให้สุกอย่างเดียว
ครับรอเครื่องปรุงเนาะรอผักขยงใส่ใช่ไหม
ผักกระเทียมใส่ก็จบแล้วเนาะ
นี่ผักขยงใส่ก็จบเลยขั้นตอนสุดท้ายเนาะ
หอมอร่อยสิ
ครับตอนนี้แม่ครูก็เอาอาหารมาเรียบร้อยนะครับหลังจากที่พวกเรา ทำนึ่งข้าวเตรียมอาหารทำอาหารเสร็จเรียบร้อยครับเรามานั่งกินกันครับ เอฟ ซี ทีนี้นี่ ต้มปลาหมกขี้ปลา อ่า โอ้พี่น้องเลยหอมถ้ามันออกไปที่หน้ากล้องได้นะครับมันจะหอมมากเลย อันนี้คงจะเป็นบรรยากาศอีกแบบบรรยากาศหนึ่ง เนาะที่เรานั่งกินอยู่หน้าเจ้า คุณปู่อินเตอร์นะครับแล้วก็ เจ้าคุณปู่โตโยต้าแลนด์ครูเซอร์ เอฟ เจ ห้าห้า นะครับผม ซึ่งเป็น รถที่
โอ้โหยายาปัก
รุ่นเดียวกันที่ พระเจ้าแผ่นดินนะครับรัชกาลที่เก้าเราขี่ทรงงาน ตรวจงานกรมชลประทานนะครับเนี่ยอยู่ด้านหลังผมด้านนี้นะครับผม เป็นรถโตโยต้านะครับผม ผมไปประมูลมา อ่า แล้วก็เอามาปลุกขึ้นมาใหม่ ตอนเอามาเนี่ย เขาสิ้นลมหายใจแล้วนะครับถูกจอดนิ่งไว้ไม่รู้กี่สิบปี
เอเอฟ ซีทานข้าวด้วยกันนะคะ เอฟ ซี
อ่า ขี้ปลาก่อนนะครับ
บอกว่าอย่าว่าขี้ปลาเพิ่นบ่มาก
อืม
ใส่ปลา มกมกใส่ปลา
เนาะ
แซ่บแซ่บ
ให้เอฟ ซี มาดูใกล้ๆ เนาะ นี่ นี่ ต้มปลาครับต้มปลา ต้มปลาใส่ผักกระแยงบ่
ใช่
ใส่ผักอีตู นี่คือ หมกขี้ปลา
หมกไส้ปลา
เนาะหมกไส้ปลาเนาะ
หมูแจวขาดไปคือแจว
<laughs> แจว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 ลูกอีสานต้องกินแจว
แจ่วอร่อย
นะ ก็มีผักนะครับมีมะเขือนี่ก็มีของหวานครับมีของหวาน
สังขยา
สังขยาเนาะ มากินข้าวด้วยกัน เอฟ ซีที่นี่นี่
อ่าสิกินข้าวด้วยกันจ้า
แน่ จะ ย้อนแสงนิดนึงเนาะเพราะว่าพระอาทิตย์ขึ้นทางโน้น
โอ้แซ่บแซ่บ อร่อยมากสิ แซ่บปลาร้า
รดน้ำก่อนรดน้ำมันร้อน
แซ่บ ไปเด้อ ซีทุกทุกท่าน ไม่ว่าใกล้ๆมาทานข้าวด้วยกันจ้า
ขอฝากคลิปนี้ไปถึง น้องสาวหน่อยอยู่ที่ต่างแดนประเทศอะไรรัฐอยู่หน้าบ้านเราเนี่ย ไปอยู่กับสามีแล้วก็ลูกนะครับลูกเป็นช่างตัดผมอยู่ที่นั่นไปอยู่ตั้ง อ่า
โอ้ลืมลืมนะเขาบอกลืมนะ
ยี่สิบปีแล้ว อ่า
จนโตเป็นหนุ่มแล้ว
ไปตั้งแต่เป็นเด็ก
เล็กๆ
อายุสิบสามปี
<laughs> ยังไม่นั่นเลย
ตอนนี้จนเจอเป็นหนุ่มรัฐเอ้ย
กินข้าวไปเด้อรัดกินข้าว
อ่าถ้าดูคลิปนี้อยู่ลุงกับป้า นั่งกินข้าวอยู่ที่หน้าบ้านนี่แหละ
<laughs>
เลยไปนั่นก็ สวน
สวนของเขา
อ่า ก็เดินไปดูอยู่เมื่อเช้าก็เดินไปดูเนาะ ก็ไม่คิดว่า น้องสาวครับจะดูคลิปเราอยู่ เนาะให้ดูติดตามไปเรื่อยๆเด้อหาเพื่อนดูไปด้วยเด้อ
ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะ
อ่าว่าชีวิตของลุงป้าเนี่ย ใช้ชีวิตอย่างที่รัฐเห็นนั่นแหละติดตามคลิปนั่นแหละ หมา พ่อเทพก็ดูแลอย่างดีเด้อ บางวันเขาก็วิ่งมานี่แหละมาที่บ้านเนี่ย
ไม่มีเพื่อน
อืม มาหามูมู อันนี้คือคุยกับ น้องสาวที่อยู่หน้าบ้านนะครับ ไป มีครอบครัวอยู่ กับชาวต่างชาตินะครับต่างประเทศ
ต่างประเทศ
ฝากติดตามด้วยฝากติดตามด้วย ดูไปเรื่อยๆแล้วก็หลานนะครับหลาน ชอบปลูกต้นไม้เหมือนลุง ต้นไม้ยังไม่ตายสักต้นเด้อเพราะมันฝนตกมาตลอด ดูขึ้นงามเลย ไม้อะไรที่เขาเอามาปลูกเอาไว้ทำกีตาร์ราคาแพงด้วย
โอ๊กเหรอ
อ่า
ชอบ
ปลูกต้นยางนาเนาะหลายๆอย่างดอกกระเจียวอะไรเต็มสวนก็เลยเหมือนกันกับอยู่ที่นี่สวนนี่นะครับ
อืม
แต่ผมไม่มีต้นไม้ที่เขาไปทำกีตาร์เท่านั้นเอง
โอ๊กเหรอ
นะไม้โอ๊กบ่
โอ๊กป่ะ
เอาโอเคพี่เราขออนุญาตกินข้าวนะครับเราจะให้ท่านดูต่อเนื่องตั้งแต่ เราทำอาหารมาเนาะ
เอฟซีทุกท่านนะคะ
ขอบคุณมากสำหรับ
มาขยะเลย
ติดตาม เนาะ ครับ ช่องของครูใหญ่ยาว สายลุงพลป้าแตนนะครับเมื่อเช้านี้ก็กินกาแฟ
นี้
ผลิตภัณฑ์ของมนโอมชาแนลนะครับผม
มนโอม มนโอมโฮมซับบริษัท
เออมนโอมโฮมซับเนาะ
บริษัทมนโอมโฮมซับของลุงพลป้าแตน มีผลิตภัณฑ์หลากหลายชนิด
อ๋อ
ยังไง เอฟ ซี ถ้ารักลุงพลรักป้าแตนอย่าลืมนะคะผลิตภัณฑ์ของลุงพลป้าแตนนะ
ครับช่วยกันสนับสนุนครับผม
สนับสนุนส่วนหนึ่งก็คือไปสร้างองค์ปู่ปริจิตรนะคะ ขอบคุณนะคะเอฟซี
ส่วนหนึ่งก็เอามาใช้
ทานข้าวด้วยกันทุกๆคน
นะครับค่าใช้จ่าย
พอยัง
ที่ลุงพลป้าแตนนะครับมาที่ศาลเนาะ
อืม หลายอย่าง
เอาโอเคครับคลิปนี้เนาะ
มันก็ช่วยสนับสนุนแล้วนะ
เอามาให้ท่านดูตั้งแต่เช้าเลยตั้งแต่กินกาแฟ นึ่งข้าวทำกับข้าวเนาะ
รวมๆ
บรรยากาศในสวนครับกินอยู่ในสวนครับเอาโอเคนะ เอฟ ซี เนาะ ส่งข่าวทั้งคนต่างแดนก็โอเคแล้วคุณนมบอดี้กำลังเห็นผมกินข้าวอยู่หรือเปล่า คิดถึงนะครับ
ถึง เอฟ ซี ทุกคนนะทานข้าวด้วยกันค่ะ
<laughs> เอฟซีทุกท่านครับผม เนาะอ่ะ ปิดคลิปครับคลิปนี้